คุณผู้ชมฮะในเมื่ออดีตนายกทักษิณเนี่ยก็กลับมาแล้ว
อา
เอาความเห็นคุณผู้ชมเลยนะคิดว่าอดีตนายกอีกท่านหนึ่งอ่ะคุณยิ่งลักษณ์จะกลับมาไทยด้วยไหม
อืม
นับจากนี้ไปเพราะเมื่อวานนี้ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองก็นัดฟังคำพิพากษาคดีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกที่สั่งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.
จำได้
ไม่ชอบด้วยกฎหมายเมื่อ12 ปีที่แล้ว เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆศาลท่านนัดอ่านคำพิพากษาแต่ว่ามีผู้พิพากษาถึงแก่อนิจกรรมจึงต้องรอคัดเลือกใหม่และให้ผู้พิพากษาท่านใหม่ได้พิจารณาคดีอย่างเพียงพอจึงได้นัดอ่านคำพิพากษาอีกครั้งเมื่อวานนี้ครับ และศาลพิพากษาให้ยกฟ้องนะคุณผู้ชม ยกฟ้องและเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์จากความผิดมาตรา 157 ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบแต่ต้องฟังว่าศาลท่านพิเคราะห์แล้วเห็นว่าอย่างไร ตอนหนึ่งของศาลที่พิเคราะห์ออกมาบอกว่ากรณีนี้ยังไม่อาจรับฟังได้ว่า นางสาวยิ่งลักษณ์มีเจตนาพิเศษในการโอนย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีเพื่อให้ตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่างลงครับ ย้อนไปดูจุดเริ่มต้นหน่อยคุณผู้ชมว่าทำไมเก้าอี้เลขาสมช.ถึงมีผลต่อตำแหน่งผบตร.ณตอนนั้น คือเมื่อ30 กันยายนปี 2554 ครับ12 ปีที่แล้ว นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งตอนนั้นเป็นนายกเนี่ยลงนามคำสั่งให้นายถวิลเปลี่ยนศรีไปปฏิบัติหน้าที่ที่ปรึกษานายกแทน แล้วหลังจากนั้น คณะรัฐมนตรีก็มีมติแต่งตั้งให้ผบตร.ในตอนนั้นก็คือพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีไปดำรงตำแหน่งเลขาสมช.แทนนายถวิลครับ
อาจำได้
เป็นยังไงล่ะ ตำแหน่งผบตร.ก็ว่างอะสิหลังจากนั้น ทางครม.ครับก็เลยมีมติแต่งตั้งพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์มาเป็นผบตร.ในเวลาต่อมาครับ แล้วนายถวิลได้ยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดและศาลได้มีคำสั่งเพิกถอนคำสั่งแต่งตั้งโยกย้าย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจกับผมในวันนี้
คุณถวิลเนี่ยร้องต่อปปช. จนปปช.
ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดชีวิต
มีมติชี้มูลความผิดแล้วส่งให้อัยการสูงสุด
เพราะงั้นผมยอมไม่ได้หรอกครับไม่ว่าจะ
ส่งฟ้องนางสาวยิ่งลักษณ์ต่อศาลฎีกา
อยู่ในฐานะสมาชิกวุฒิสภาก็ตาม
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
หรือว่าเป็นประชาชนทั่วไป
และตอนก็มีหมายจับ
ที่จะยอมให้
เนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์เนี่ยหลบหนีไปต่างประเทศตั้งแต่ปี
รัฐบาล หรือนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำ
58 แล้วคุณผู้ชมฮะจนกระทั่งเมื่อวานนี้
มีแนวความคิดที่เป็นอันตรายต่อชาติบ้านเมือง
ก็มีคำพิพากษาก็คือ
นะครับต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ยกฟ้องและเพิกถอนหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ